สวัสดีครับคลิปนี้ก็ แวะมาทักทายเพื่อนๆก่อนนอนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 23:10 น.นะครับ ก็ประมาณ 5 ทุ่มเศษๆนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเหรียญต้นน้ำเนาะนะครับ มันก็มีหลายๆเหรียญนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมไม่ได้ไปยึดติดกับเหรียญใดเหรียญหนึ่งมากเกินไปนะครับนะ เหรียญต้นน้ำเหรียญไหนที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเนี่ยผมก็จะพยายาม หยอดเก็บไว้นิดนึงนะครับนะ ตอนนี้ก็ Baby Doge ก็ถือว่ายังแดงอยู่นะครับนะ Baby Doge ก็ยังแดงอยู่ ก็ยังหาที่ทางขึ้นไม่ได้เนาะก็อาจจะต้องตาม BTC นะครับ Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ sideway อยู่นะฮะ4 ชั่วโมงก็ sideway อยู่นะ อาจจะฟื้นตัวเร็วๆนี้นะครับ ชิบะก็เหมือนกันฮะ เป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตระกูลหมานะฮะ sideway หมดเลยนะครับ แต่อีลอนนี่ดูเหมือนจะมีโมเมนตัมค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะฮะ เพราะว่า ราคาเขาบวกไปเร็วมากเลยนะฮะเขาขึ้นมาจาก 70,000 ขึ้นมาเกือบ 100,000 เนี่ย ตอนนี้บวกอยู่ 5%นะครับนะ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญหมานะครับที่ผมชอบมากนะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามใน Twitter เนี่ย 500,000 กว่าคนนะฮะ เห็นไหมแป๊บเดียว 560,000 กว่าแล้วนะฮะ แล้วก็มี STAR นะครับนะ STAR นี่ก็เหมือนจะมีโมเมนตัมค่อนข้างดีมากเลยนะฮะ ดูปริมาณการซื้อขายดูสิฮะ ดูคนซื้อคนขายแบบ โอ้โหวิบวับวิบวับเลยนะครับนะ ผมชอบมากนะ STAR นะ ผมเล่นมานานมากแล้วนะฮะ อีลอนก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหม ดูคนซื้อคนขายค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่า STAR นี่จะเยอะมากเลยนะ ผมเห็นนี่ไม่เคยตกเทรนเลยนะ NFT นะครับ ก็ไปสไตล์เดียวกันเลยนะครับ sideway นะฮะ แต่มาดูเหรียญนี้ฮะ GM นะครับ เมื่อกี้บวกไปเกือบ 30% เลยนะ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำที่ผมเคยทำคลิปไว้ใน YouTube นะครับ หลายครั้งแล้วนะ น่าจะประมาณสัก 2-3 คลิปนะที่ผมพูดถึงนะครับ ซึ่งราคาเก่าของเขาเนี่ย เคยไปสูงสุดอยู่ที่ 0.02 ตัวนะครับ แล้วก็120,000นะฮะ ตอนนี้ราคาลงมาต่ำมากเลยนะครับ ลงมาต่ำถึง 3,000 เลยนะครับ ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะดีดตัวขึ้นนะ ผมมองว่าเหรียญนี้น่าสนใจมากนะฮะ ผมก็หยอดไว้นิดหน่อยนะครับนะ เห็นไหมฮะ ในขณะที่เหรียญพวก Baby Doge เนี่ยก็คือ ติดลบอยู่นะฮะ แต่เหรียญเนี้ยบวกขึ้นมาเกือบประมาณ 2 วันกว่าแล้วนะฮะ มันขึ้นมาผิดปกติมากเลยนะครับ ผมก็เล่นมาตั้งแต่มันเข้ากระดานนะเหรียญนี้ ชอบมากเลยนะ คือ ผมดูในเรื่องของปริมาณการซื้อขายแต่ละวันมีคนมี volume เข้าเยอะมากเลยนะครับนะ พยายามที่จะดีดตัวขึ้นไปบ่อยบ่อยครั้งมากเลยนะ วันนี้บวกมา 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ณเวลานี้นะ ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญต้นน้ำแล้วกันนะ เพื่อนๆลองไปพิจารณาดูนะครับ เหรียญ GM นะครับ เห็นไหม มูลค่าการตลาดก็ยังไม่เยอะมากนะครับ แค่ 26 ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับ แต่อยู่อันดับ100 700 791 นะครับ ถือว่าติด top 1,000เลยนะ อันดับความนิยมอยู่ที่ 35 นะครับนะ เป็นบล็อกเชนของ Ethereum นะครับนะ จำนวนที่หมุนเวียนในตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 447 470 ล้านกว่าเหรียญนะครับนะ ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะ ไม่เยอะมาก เอ้ยไม่ใช่นี่ 1 ล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน 4 ล้านกว่าเหรียญนะครับ4ล้าน7แสน4ล้าน7หมื่นกว่าล้านเหรียญนะฮะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะไม่เยอะนะมันยังไม่ถึงล้านล้านนะครับ ก็ลองดูนะฮะเหรียญนี้นะผมมองว่า มันก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูซินจากันนะฮะ ตอนนี้ซินจาก็บวกอยู่ที่ประมาณ 5% นะครับนะชิบะดอทก็ 4% เนาะเซฟมูนก็ 3% ผมก็เก็บไว้นิดหน่อยนะเพื่อนๆ ตอนนี้ได้กำไรมา100กว่าบาทนะครับนะซื้อเก็บไว้นะครับก็ไม่ได้เยอะเนาะก็ถือว่าวัดดวงไปนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ถือว่าแวะมาทักทายมาอัปเดตเนาะที่ผมพยายาม เอาเหรียญต้นน้ำต่างๆมา บอกเพื่อนๆนะครับนะเพื่ออะไรฮะเพื่อจะได้เป็นทางเลือกนะครับว่าอย่าไปยึดติดกับเหรียญใดเหรียญหนึ่งมากเกินไปนะครับ ทุกเหรียญนะครับเหรียญต้นน้ำตอนนี้เห็นไหมฮะว่ากราฟมัน sideway หมดเลย ถ้าเป็นมุมมองผมนะถ้าเรามี เงินเย็นเนาะหยอดไป5เหรียญพร้อมกันถ้ามันขึ้นก็ถ้าเกิดมันขึ้นราคาไปพร้อมกันกำไร5เหรียญพร้อมกันเลยนะฮะอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับไม่ได้มาชี้แนะชี้นำนะครับ นะ ก็ ตอนนี้ก็จะพูดถึงกลุ่มด้วยนะครับกลุ่มไลน์ผมเนาะตอนนี้ก็สมาชิกเพิ่มเยอะขึ้นทุกวันนะครับนะผมก็อาจจะตอบไม่ทั่วถึงนะครับนะใครที่เข้ามานะครับนะถ้าผมไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยเนาะไหนจะตอบในกลุ่มไหนจะตอบส่วนตัวนะครับหลายๆคนก็ ทักมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษานะครับผมก็ให้คำแนะนำทุกคนนะไม่เคยไม่ตอบใครนะครับนะถ้าเกิดว่าคนที่ทักมาส่วนตัวผมจะรู้ว่าผมตอบทุกคนนะอาจจะมีตอบช้าบ้างเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็มีการเปิดกลุ่มสอนเทรดโดยตรงนะครับนะ มันก็มีนักเรียนสมัครเข้ามาเรียนกับผมค่อนข้างเยอะนะฮะบางกลุ่มก็บางคนก็ตามไม่ได้เลยก็ไม่ว่ากันเนาะก็อย่าโกรธกันนะถ้าเกิดว่าผมไม่ตอบหรือว่า ผมทำอะไรไม่ถูกใจนะครับก็ไม่ใช่ว่ามาโกรธกันเนาะก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะฮะ ผมก็ไม่สามารถที่จะไปแยกร่างดูแลทุกคนได้นะฮะแต่ว่าก็พยายามที่จะใส่ใจทุกคนเนาะ ช่วงนี้ก็จะพยายามหาข่าวสารอะไรดีมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะฮะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามกันยังกดไลค์ให้กันนะครับยังคอมเมนต์ให้กันนะฮะแล้วก็ ทักมาหาส่วนตัวบางคนก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณอย่างนั้นอย่างนี้ก็ผมก็ดีใจนะครับนะที่ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณนะครับสามารถเข้าใจในตลาด Crypto มากขึ้นนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการเทรดการใช้งานต่างๆของฟังก์ชันเนาะผมก็แก้ไขให้คุณได้ก็ ทักมาขอบคุณกันนะครับผมก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเป็น FC เป็นแฟนคลับเนาะ ผมก็จะพยายามพัฒนาช่องต่อไปนะครับนะแต่ช่วงนี้ก็อาจจะติดสอนนักเรียนแล้วก็ให้ความสำคัญกับคนที่เข้ามาสมัครเรียนเนาะ ส่วนคนที่อยากจะเรียนนะครับรุ่นต่อไปก็อาจจะต้องรอเป็นรุ่นหน้านะครับนะตอนนี้ก็มีคนรอเรียนรุ่น2ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับนะก็เอาประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่ อยู่ในวงการ Crypto มาสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ อยู่ในตลาดในเรื่องของการลงทุนมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า6ปีเนาะผมก็เอาประสบการณ์ตรงนั้น มาใช้ด้วยนะครับนะมาสอนมาแชร์อะไรเงี้ยครับเป็นมุมมองส่วนตัว ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับนะก็ถือว่ามาพูดคุยนะครับนะ สวัสดีครับ